บะหมี่เกี๊ยวปูในตำนาน ที่ใครๆก็กล่าวถึง เนื้อปูเน้นๆ ชามละ 50 บาทเท่านั้น อิ่มพุงแตกไปเลย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแอมมาอยู่แถวแถวเกาะลอยศรีราชา เกาะลอยศรีราชา วันนี้จะพามากินบะหมี่เกี๊ยวปู นี่อยู่ตรงข้ามกับสวนสุขภาพเกาะลอยศรีราชาเลยนู่น มา
อืม
หิวแล้วหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ใส่แมสก่อนข้ามถนน มาเลยตามมาดูรถด้วย
ป่ะป่ะ
รถเยอะมาก ไม่ทำอะไรค่ะ รถ นี่ เขากำลังเทน้ำซุปเลย
อืม บะหมี่เกี๊ยวปูดาบศักดิ์
นี่เขาบอกว่าที่นี่บะหมี่เกี๊ยวเด็ดมาก เราต้องมาลองสั่งดูนะคะ เอาบะหมี่เกี๊ยวปู บะหมี่เกี๊ยวปูน้ำ1ชามค่ะ แล้วก็ข้าวมีหมูกรอบไหมคะ ข้าวหมูกรอบหมูแดง1จานค่ะ เราสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวปูนะ1แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ1เดี๋ยวเราเข้าไปรอข้างในกันค่ะ
ป่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนเมนูที่เราสั่งมาแล้ว เมื่อกี้เราสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวปูนะ แล้วก็เป็นข้าวหมูกรอบหมูแดง แล้วก็ทางร้านเขาแนะนำตัวนี้นี่ อันนี้เลยบะหมี่เกี๊ยวปูแล้วก็ใส่เนื้อปูหมูกรอบด้วยนะ อันนี้คือปูน่ะ เป็นก้ามแบบเนื้อล้วนเน้นๆเน้นๆเลยชามเนี้ย100แต่ว่าถ้าเป็นตัวบะหมี่เกี๊ยวปูธรรมดาก็จะอยู่ที่ชามละ50นะ เราสั่งเป็นแห้งมาเขามีน้ำซุปให้นี่
อ่าแล้วซุปก็หอมมากเลยนะที่
หอม
เมื่อกี้เดินเข้ามาเนาะหอมฉุยเลยเนาะ
หอมหวานนะหวานแบบ
หวานกัญชา
หวาน ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยไม่ได้นะเจ้าของร้านเขาเป็น
เป็นดาบตำรวจ
ดาบ ตำรวจเกษียณแล้วใช่ไหมเกษียณแล้วก็มาเปิดร้าน
เกษียณแล้ว ใช่ใช่
บะหมี่ ขาย
อ่า
แห้งเนี่ยเขาก็จะมีเป็นนี่อันนี้น้ำแดงเหมือนน้ำที่ราดหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบเนาะอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เขาก็จะมีมาให้แล้วก็มีน้ำซุป
อืม น้ำแดงอะไรมิรินดา ไม่ใช่
ตลกไหมเขาไม่ได้เข้าไม่ต้องพูด
สปอนเซอร์เข้าแล้วค่อยว่ากัน
คนเลยนะจ๊ะ
หมดเลย
บะหมี่อันนี้ได้ข่าวว่ามาจากไหนเยาวราช
ใช่มันดังดังมาจากที่นู่นเป็นบะหมี่ไข่นะ
เป็นบะหมี่ไข่
ใช่ นี่แล้วก็ส่วนไอ้เนี่ยเกี๊ยวปูอ่ะ เขาอันเนี้ยเขา
นี่ยังไม่ได้กิน
ลูกใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้เขาห่อเองนะเนี่ย
คือหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เกี๊ยวปูอ่ะ
ใช่
เขาทำทางร้านเขาทำเองส่วนบะหมี่เนี่ยก็คือนำเข้ามาจากเยาวราชค่ะ
น้ำข้าว จ้ะ
เกี๊ยวเดี๋ยวขอกินเกี๊ยวก่อนเดี๋ยวกัดครึ่งหนึ่งให้เห็นข้างใน
จ้ะ
อร่อยนะ
อืม
โอ้
นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
เนื้อเน้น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 
อันนี้ปูใช่ไหม
ใช่
ปูปูผสมหมู
ปู ปูผสมหมู
เออ
อร่อยอ่ะ
จริงๆปูเขา import มาด้วยนะนำเข้า
จากไหน
สะพานปลา
ตลกไหม จะบอกว่านี่เขาให้ปูแบบไม่ห่วงนะเพราะว่า บ้านเราเนาะ
ไหนดูปูสิ
บ้านเราอยู่ทะเลอะมัน้หาง่ายอะพวกของทะเลอะเราโชคดีมากเลยนะอยู่ชลบุรีศรีราชา
โอ อ่ะ
เนี่ยได้กินแบบของสดๆแบบเนี้ยเนาะ สดจริงๆ
อืมอันนี้เป็นเนื้อส่วนของก้ามปูเนาะเขาบอกเป็นเนื้อก้าม
ข้ามปูนี่นะจ๊ะบะหมี่นำเข้าจากเยาวราช
นี่กินแล้วไหม
บะหมี่โคตรนุ่ม
พี่แดงกินแล้วก็ได้
ยังไม่ได้ลองกินราดกับน้ำแดงเลย
เออลองราดน้ำแดง อืม
ยังไม่ได้กินหมูแดงหมูกรอบเลยนี่
อืม
นะจ๊ะ อันนี้หมูคือเขาทำเองทุกอย่างเลยนะ
อืมวับเขาให้
น้ำราดเขาอร่อยอ่ะไม่หวานเกินอ่ะ อร่อยมาก
อืม
นี่จะกินแต่เมนูนี้ไม่เป็นเมนูอื่นแล้วเนี่ย
นี่ไงมีเมนูข้าวชิมข้าวไหม
เดี๋ยวบะหมี่เขาอร่อยขอกินก่อน หมูกรอบเขาแอบกรอบอยู่นะ กรอบกรอบ บะหมี่นุ่ม confirm อันนี้ confirm เดี๋ยวไปกินข้าวกันบ้าง นี่เลยข้าวหมูแดงหมูกรอบ จานนี้นะ50 บาทเองอ่ะโคตรถูกเลยอ่ะ
อืม
จะหมูราคาขึ้นน้ำมันราคาขึ้นอันนี้ก็คือยัง50 บาทอยู่
50 บาทนะโอเค
นี่ถูกมากเลยว่ะ
เออ
ถูกนะเนี่ยถือว่าถูกเลยอ่ะ
ให้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
น้ำราดฉ่ำๆถ้าใครไม่ชอบน้ำราดเยอะก็แจ้งกับทางร้านได้นะหรือขอเป็นแยกมาก็ได้
อืม
นี่ หมูกรอบจ้า อร่อยมากหมูกรอบกรอบเลย
อืม
อันนี้ต้องทานกับไอ้น้ำซีอิ๊วแดง
เฮ้ย อ๋อมีน้ำซีอิ๊วด้วยนี่คือดาบศักดิ์ค่ะ
อ๋อมีร้านที่ อันนี้คนนี้ดาบศักดิ์นะอ๋อ
ๆครับ
ดาบศักดิ์เป็นเจ้าของร้าน
เออ
เจ้าของร้านโอเค นี่ดาบศักดิ์บอกว่าให้กินกับน้ำซีอิ๊วน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ น้ำจิ้ มเขานี่ มีพริกด้วย นะ อ่ะกินกับหมูแดงมั่ง
อื ม
หมูเขานุ่มมากหมูเขานุ่มจริงๆอร่อย นี่หั่นมาแบบชิ้นคำโตๆเลยนะ
อืม
อร่อยร้านนี้แนะนำอ่ะ ใครที่อยู่ศรีราชานะ ถ้า
จริงๆจริงๆคนศรีราชาเขาน่าจะรู้อยู่แล้วด้วยเนาะ
อาจจะนะแต่เชื่อว่าบางคนอาจจะมีบ้างที่ยังไม่รู้
อืม อืม อืม
ถ้าใครที่อยู่ศรีราชานะยังไม่เคยกินนะแนะนำนะให้มานะเพราะราคาถูกมากแล้วก็อร่อยด้วย
ร้านอะไรครับ
ร้านบะหมี่เกี๊ยวปูดาบศักดิ์นะ
ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามกับสวนสุขภาพเกาะลอย
โอเค
อันนี้50 บาทแล้วก็ ตัวนี้บะหมี่เกี๊ยวปู
บะหมี่เกี๊ยวปูนะ
อันนี้มีหมูแดงด้วยอันนี้ก็50 บาท
50 บาทมีเกี๊ยวให้3ลูกนะ
โคตรถูกถูกมาก
ใช่
ถูกมากกินชามเดียวอิ่มอ่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบกินที่เป็น
อืม
special แบบเนื้อปูเยอะๆเลยนี่ก็คือตัวที่เรากินไปตอนแรก
อ่าตอนนี้เราคนไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้เนาะว่าตอนแรกเป็นแบบไหน
100 บาท ใช่เราคนไปแล้ว เนื้อปูสดมากอันนี้ confirm บะหมี่นุ่ม confirm เลยแนะนำให้มา
ใช่ จริงเมนูเริ่มต้นที่เนี่ยเขาเริ่มต้นที่50 บาท
50 บาทใช่
อ๋อเริ่มต้นที่40 บาทบะหมี่เกี๊ยวนี่
อ้าวเหรอ
บะหมี่เกี๊ยวหมู
อ๋อถ้าไม่ใส่เกี๊ยวปูใช่ไหมก็จะอยู่ที่40
ใช่ ใช่
บาท
ใช่ก็จะเป็นเกี๊ยวหมูหมูกรอบนะเริ่มต้นที่40 บาทนะ
อืม
อ่า
อร่อยอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยเป็นร้านแนะนำอยากให้มาเลย
ทุกอย่างแบบว่า
อืม
homemade หมดเลยป่ะ
ใช่มีแค่ import เนี่ยแหละเรื่องบะหมี่
บะหมี่อย่างเดียว
<laughs> บะหมี่ import มาจากเยาวราช
ใช่
ไม่ดีปู
อร่อย
import มาจากสะพานปลา
<laughs> เออ
เออ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่นี่น้ำแข็งเขาให้ตักกินฟรีนี่
อืมบริการตัวเองนะตักกินฟรี
บริการตัวเองน้ำแข็งฟรีบริการตัวเองส่วนน้ำเปล่าน้ำอัดลมก็หยิบในตู้เย็นได้เลยบริการตัวเองได้เลย
ใช่ ใช่ นี่ ลูกค้าที่นี่ก็จะแบบว่าเป็นรุ่น
รุ่นบุก
รุ่นดาบศักดิ์อ่ะ
ใช่
อาจจะรุ่น
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโซนเนี้ยคนมากินกันเยอะแล้วก็ถ้าช่วงเย็นๆก็จะมีคิวรอคิวบ้างเนาะ
เก่าแก่ อืม
อันนี้เรามากันประมาณกี่โมงนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
11:30 ประมาณนี้เออก็ยังมีคนบ้างประปรายช่วงเที่ยงคนน่าจะเยอะอยู่
11 โมงครึ่ง อ่า
บะหมี่เกี๊ยวปูดาบศักดิ์นะคะที่อยู่ตรงข้ามกับศูนย์สุขภาพเกาะลอยเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่ 8:30 จนถึง 2 ทุ่มนะคะยังไงแวะมากินกันเยอะๆนะคะ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
อ้าวพูดเองเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เขามี Grab LINE MAN ปะเนี่ย
มี Grab LINE MAN
อ๋อเขามี Grab LINE MAN ด้วยนะ Grab หรือ LINE MAN หรือว่ามีสองอย่าง
อ่า น่าจะเมื่อกี้นี้เห็นพี่ Grab มาไปแล้วเจ้าหนึ่ง
อ๋อ มี Grab เนอะเพราะเราได้แอบได้ยินเสียงลองดูถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกออกมานะสั่ง Grab ก็ได้เนาะลองเข้าไปดูกันเนาะเดี๋ยววันนี้งั้นไปก่อนนะอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะ
จ้า จ้า
ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา yes I am Channel ด้วยนะคะ